พอพูดถึงเรื่องของสวนะครับวันนี้นะสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเป็นสามวันที่ทางด้านของคณะอนุกรรมการในการสอบสวนนะครับชุดที่ยี่สิบหกที่คณะกรรมการการเลือกตั้งตั้งขึ้นมานะครับชุดนี้จะมีทั้งกกต.มีรองเลขาแล้วก็มี
ค่ะ
ดี เอส ไอ เป็นคณะพนักงานสอบสวนร่วมมีการออกหมายเรียกสวทั้งหมดห้าสิบห้ารายชื่อล็อตแรกนะครับเพื่อที่จะมาให้รับทราบข้อมูลและก็รับทราบข้อกล่าวหาวันนี้มีประมาณยี่สิบสองท่าน
อืม ค่ะ
ปรากฏว่าหนึ่งในยี่สิบสองเราก็ไปเช็คข่าวนะว่าสวท่านไหนจะไปบ้างหรือจะไม่ไปจะมีแนวทางในการต่อสู้อย่างไรโดยรวมที่เช็คมาเนี่ยบางส่วนเขาให้เหตุผลบอกว่าเมื่อกระบวนการในการตั้งคณะอนุเนี่ยไม่ชอบ
ค่ะ
เราก็ไม่ยอมรับนะและสองศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยออกเมื่อวันพุธที่แล้ว
อา ค่ะ
ยังมีคำสั่งให้คุณทวีสอดส่องเนี่ยหยุดปฏิบัติหน้าที่ในส่วนที่กำกับดูแลดีเอสไอแล้วก็รองประธานคณะคดีพิเศษอยู่เลย
เออ ค่ะ
เนี่ยศาลถ้ารับเรื่องแล้วก็ต้องรอเขามีคำวินิจฉัยก่อน
อืม
แล้วคุณอนุเนี่ยค่อยมาว่ากันทีหลังนะคือยื้อไปก่อนนั่นคือแนวคิดของสวบางส่วน
ค่ะ ค่ะ
แต่ขณะเดียวกันมีหนึ่งในสวในยี่สิบสองที่ต้องไปวันนี้นะครับอย่างคุณเสกจุลเกษรนะท่านสมาชิกวุฒิสภาซึ่งเป็นหนึ่งในห้าสิบห้าสวและเป็นหนึ่งในที่ต้องเดินทางไปวันนี้
ค่ะ
เจ้าตัวบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยจะขอเลื่อนก่อนเพราะว่าเพิ่งเดินทางกลับมาจากต่างประเทศจะขอเลื่อนไปก่อนจะขอตั้งหลักในการสู้คดีก่อน
อืม ค่ะ
โดยตัวเองก็จะใช้วิธีการในการทำหนังสือเป็นลายลักษณ์อักษรเพื่อจะชี้แจงข้อกล่าวหาแทนการเข้าไปชี้แจงซึ่งก็มั่นใจว่าจะสามารถชี้แจงนะการเข้ามาเป็นสวครั้งนี้ได้อย่างถูกต้องครบถ้วน เพราะว่าตัวเองนี่มาตามกฎหมาย
เออ
อ่าตัวเองนี่มาตามกฎหมายแล้วก็โอดถึงกกตนะครับบอกว่าเอ๊ะทำไมกกตเนี่ยสวมียี่มีสองร้อยคน
ค่ะ อืม
ทำไมจ้องจับผิดเอาเฉพาะคนกลุ่มนี้ที่ถูกบอกว่าเป็นสีน้ำเงิน
เออ
คนอื่นๆล่ะกลุ่มอื่นก็มีเหมือนกันทำไมไม่พูดถึง
อืม ค่ะ
นี่นะฮะก็รอดูว่ายี่สิบสองท่านจะไปวันนี้หรือเปล่า
ต้องเลื่อนกันหมดแหละน้อง <chuckles> น้องว่า <laughs>
จะไปไหมจะมีท่าทีอย่างไรก็รอดูกันแล้วกันนี่คือในส่วนของกลุ่มที่ถูกกล่าวหาว่าหัวการเลือกสวนะฮะ
ค่ะ อืม อืม